10% ช่วยเหลือ
10% ที่บอสเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่สมควรทำอยู่แล้วนะคะแล้วก็ดีใจค่ะที่หลายๆคนเนี่ยจะได้เห็นประโยชน์ขององค์กรของเรามากขึ้นว่าเราเองก็ทำงานเพื่อสังคมมาอย่างยาวนานค่ะแล้วที่สำคัญก็คือเอมเนี่ยอยากจะรู้ว่าอนาคตจะมีการที่ให้นางงามเนี่ยลงพื้นที่เพื่อปฏิบัติหน้าที่จริงไหมเพราะว่าจริงๆแล้วนอกจากการบริจาคเงินนะคะสิ่งที่เราเคยทำมาตลอดก็คือการยุติสงครามนะคะหรือว่าช่วยเหลือในเรื่องของการอพยพนั่นเอง แต่ว่าตอนเนี้ยช่วยได้ก่อนจากการกดตะกร้าถึงวันที่10นี้ค่ะ ก็น่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกดีกับคำนี้มากขึ้นหลังจากที่มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
จริงๆเรามองว่าเรื่องเนี้ยถ้ามันจริงๆมันไม่จำเป็นจะต้องมาถึงเราเลยมันต้องเริ่มต้นจากแบบหน่วยงานใกล้ๆยังไงบ้าง
และชาว รัฐบาล
คือมันก็ไม่ใช่หน้าที่ของเรา100%นะคะในการที่จะแก้ปัญหาเพราะว่าเราเองก็เป็นประชาชนทั่วไปแต่เอมเชื่อว่าถ้าสมมุติเราสามารถช่วยกันได้อะค่ะในการทำนุบำรุงภาคส่วนต่างๆที่จะทำหน้าที่แทนเราเนี่ยเราก็สามารถที่จะ บริจาคเป็นเงินหรือว่าความสนับสนุนอื่นๆเข้าไปได้นะคะเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตแล้วก็อยากให้ทุกคนน่ะค่ะมุ่งที่การสร้างสันติภาพการเจรจาค่ะแล้วก็ใจเย็นในการที่ถูกยุแยงหรือว่า ในการที่ถูกท้าทายความอดทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันจะเกิดขึ้นอีกเยอะแต่เอมเชื่อว่าสันติภาพไม่ได้เกิดขึ้นง่ายแต่เกิดขึ้นได้ค่ะถ้าสมมุติว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจและที่สำคัญก็คือรักชาติในแบบที่รักคนในชาติเท่าๆกับเส้นเขตแดนค่ะ
เรารู้สึกยังไงตอนนี้คนไทยก็ช่วยกันมีอุปกรณ์มีล้อยางมีอาหารก็ส่งไปให้กับ ทางทหาร
คือจริงๆเอมอยากจะให้มุ่งเน้นที่โปรโตคอลของการอพยพอะค่ะแล้วก็การเตรียมค่ายผู้ลี้ภัยมากกว่าเพราะว่ากระทรวงกลาโหมเนี่ยเป็นกระทรวงที่ได้งบเยอะที่สุดอยู่แล้วแล้วก็ไม่เคยมีการแจกแจงงบมาก่อนเลยคิดว่าก่อนที่จะบริจาคให้กับทหารนะคะชาวบ้านเองก็เป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่ควรจะได้รับความช่วยเหลือแล้วเราก็ต้องการการชี้แจงงบของกระทรวงมาให้ชัดเจนก่อนว่ามีนโยบายมากแค่ไหนในการสนับสนุนทหารที่อยู่ตามแนวชายแดนค่ะแต่ยังไงก็ไม่ใช่เรื่องแย่แน่นอนค่ะเป็นเรื่องดีเสียอีกที่มีการช่วยเหลือกัน
อืม
แสดงให้เห็นว่าในภาวะวิกฤตคนไทยก็ไม่ได้เลือกที่จะทิ้งกันค่ะ
จริงๆ10%รายได้จากองค์กรของเราไปช่วยเหลือแบบหน่วยงานไหนอะไรยังไงบ้าง
ก็เขาเขียนว่าเป็นทหารที่อยู่ตามขอบแนวชายแดนนะคะซึ่งเอมก็ไม่แน่ใจว่าช่วยเหลือในส่วนไหนเหมือนกันเพราะว่าเป็นแคมเปญที่มาค่อนข้างด่วนค่ะแต่จริงๆเอมก็คิดว่าน่าจะช่วยเหลือในระดับองค์รวมเพราะว่ามันมีหลายๆเรื่องที่เราไม่สามารถช่วยได้เช่นการซื้อยุทโธปกรณ์เป็นต้นอาจจะมุ่งเน้นไปที่เสบียงค่ะแล้วก็เครื่องอุปโภคบริโภคต่าง
ตอนนี้องค์กร MGI ของเราก็แบบโดนดราม่าหลายข่าวเลยตอนเนี้ยเหมือนเรา
ๆค่ะ
อิงฟ้าก็ออกมาแบบ ปกป้องบอสมาคุยกับบอสแบบ เกี่ยวกับปัญหาต่างๆแบบโดนแซะอะไรต่างๆเราจริงๆเราได้ติดตามข่าวพวกนี้ไหมเฌอเอม
ค่ะ ก็ไม่ถึงกับติดตามค่ะแต่ว่าข่าวมันใหญ่มากจริงๆก็เลยมีเข้ามาในสายตาโดยที่ไม่จำเป็นต้องตามเลยส่วนตัวหนูคิดว่าสิ่งที่เราอยากให้คนเปิดใจอะคือ แต่เวทีมีบริบทที่แตกต่างกันค่ะหนูจะไม่พูดเรื่องของความสำเร็จเพราะหนูคิดว่าความสำเร็จเนี่ยมันหน้าตาไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็จะไม่เอาความสำเร็จของตัวเราเนี่ยไปขอความเห็นใจจากคนอื่นเพราะหนูคิดว่าหลายๆคนที่เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะมองความสำเร็จของเราหรือว่าเลือกที่จะมองว่าเราเป็นม้ารองอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงไม่ได้เปิดใจอยู่แล้วแต่หนูอยากให้รู้ว่าทุกคนอยู่ในบริบทที่เข้ากับตัวเองแล้วบริบทที่เราเข้าที่สุดก็คือการพัฒนาของสังคมไทยค่ะเพราะว่าองค์กรนางงามเนี่ยนอกจากจะเป็นกระบอกเสียงทำหน้าที่เพื่อสังคมเราเองก็ยังต้อง มีหัวทางธุรกิจเพื่อใช้ต่อยอดองค์กรให้มันก้าวหน้าขึ้นในอนาคตอะนะคะแล้วถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้แตกต่างมาตั้งแต่ต้นน่ะเราก็จะไม่มีวันที่จะโด่งดังค่ะ
ในฐานะที่เราอยู่กับบอสแล้วถูกแซะแน่นอนว่ามันก็กระทบกับเราด้วยที่เขาบอกว่าสวยประจักษ์โดยไม่ต้องปักตะกร้าเรามองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
มันโดนกระทบกับ
เออ
เรา
ก็ส่วนตัวหนูไม่รู้สึกอะไรค่ะเพราะหนูคิดว่าหนูสวยประจักษ์ปักตะกร้าค่ะ
เออ
เออ
อืม
จริงๆเรื่องการปักตะกร้ามันแบบมีข้อดียังไงบ้างจากที่เราสัมผัสเห็นมา
ส่วนตัวนะคะหนูว่า1คือมันทำให้คนรู้จักเรามากขึ้นแล้วก็ทำให้เราได้ฝึกฝน skill ในการพูดการขายการหาสิ่งดีๆจาก product ค่ะและที่สำคัญก็คือเชื่อมโยงเรากับแฟนคลับแล้วก็ยังทำให้นางงามเนี่ยมีรายได้ซึ่งหลายคนตั้งตัวได้เลยจากหลังการประกวดนะคะหนูคิดว่าการปักตะกร้าไม่ใช่เรื่องแย่ค่ะเพียงแต่ว่ามันอาจจะขัดกับจริตของคนบางคนเขาก็เลยรู้สึกว่านางงามมันเปลี่ยนไปแต่ไม่ใช่ว่าถ้าเราปักตะกร้าแล้วเราจะไม่ทำอย่างอื่นเลยต้องบอกว่าเรามีครบและเรามีเพิ่มค่ะ
กับเรื่องความสำเร็จเหมือนกันแบบคนก็เริ่มแบบแชร์เรื่องความสำเร็จเราส่วนตัวแบบว่ามองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
หนูเฉยๆค่ะ เพราะว่าบางคนเนี่ยก็เห็นว่ายกตัวอย่างเช่นเอมเนี่ยชีวิตเอมประสบความสำเร็จเยอะแล้วบางคนก็รู้สึกว่ายังเพราะว่าไม่ใช่ที่หนึ่งมันอยู่ที่ตัวเรามองค่ะถ้าเราไม่เอาคำพูดของคนอื่นมาตัดสินเราหรือว่าเอามาเป็นน้ำหนักในใจเนี่ยเราก็จะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขแล้วที่สำคัญเลยเอมคิดว่ากาลเวลาพิสูจน์ม้านะคะอ้าวเหมือนแจนเลยตอนนี้หนทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คนเออเอาใหม่
อ่า เออ
ไม่พูดดีกว่า <laughs> ไม่คือเอมแค่รู้สึกว่าเวลามันจะเป็น เครื่องพิสูจน์ค่ะว่าใครที่จะอยู่ในสังคมได้เพราะว่าการแข่งขันเนี่ยมันเป็นแค่การแข่งขันนางงามแต่ในชีวิตจริงแล้วเราแข่งขันกับอีกหลายอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็น Influencer นะคะดารานักร้องทุกคนมี way ที่จะไปของตัวเองใครจะอยู่รอดหรือว่าใครจะเปลี่ยนไปทำงานอื่นในวงการบันเทิงอะค่ะมันเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลาจังหวะที่สำคัญคือความพยายามอย่างต่อเนื่องเคยได้ยินไหมคะว่าหลายคนไม่ได้โชคดีที่อยู่ๆก็ดังแต่เกิดจากการที่เขาทำมาโดยตลอด เอมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันค่ะถ้าเราทำมาโดยตลอดสุดท้ายความสำเร็จก็จะมาหาเราในสักวัน
จริงๆคนเรื่องแชร์เรื่องแบบเวทีขายของเวทีข้าวแกงแบบเนี้ยมาตลอดเลย
ก็มีมาตลอดค่ะบอกว่าแม่ค้าไม่ควรเป็นนางงามบ้างแต่เอมคิดว่าถ้าเราเป็นได้ทั้งแม่ค้าและนางงามอะค่ะเราจะมีรายได้สองทางแล้วเราจะไม่เคยต้องคิดเลยว่าถ้าวันหนึ่งคำว่านางงามมันจากไปจากตัวเราอะเราจะเป็นอะไรต่อค่ะ
กับเรื่องนี้เราได้คุยกับบอสไหมคะที่แบบที่ล่าสุดแบบแกแบบโดนทุกวันเลยช่วงเนี้ย
สภาพจิตใจบอสเป็นยังไงบ้างตอนนี้
<chuckles> มี ก็มีคุยบ้างค่ะสภาพจิตใจเขาก็โอเคแต่ว่าในส่วนของคนที่สร้างความเสื่อมเสียให้กับองค์กรหรือว่าโจมตีองค์กรด้วยความอาฆาตมาตร้ายอะนะคะก็ต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะแล้วก็จะมีความคืบหน้าออกมาเร็วๆนี้
เห็นล่าสุดมีประชุมด้วย
อาใช่ค่ะมีประชุมด้วยนะคะก็พยายามตามหาตัวหลายๆคนอยู่ที่ทำการหมิ่นประมาทองค์กรเพราะเราคิดว่าการถูกวิจารณ์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดยชอบธรรมเมื่อเราเป็นบุคคลสาธารณะหรือเป็นองค์กรสาธารณะแต่ก็เช่นกันถ้ามีใครตั้งใจที่จะ
ที่บอสไปประชุมกัน
discredit องค์กรค่ะหรือทำให้องค์กรเกิดความเสื่อมเสียหรือถูกเข้าใจผิดก็จะต้องถูกมาตรการทางกฎหมายค่ะเพราะว่าเวลาเสื่อมเสียเนี่ยมันเสื่อมเสียไปถึงผลกำไรของเราแล้วก็เด็กๆในองค์กรไม่ใช่แค่ตัวบอสฝ่ายเดียวเขาก็ทำเพื่อปกป้องทุกคนในองค์กรเช่นเดียวกันค่ะ
รอบนี้เยอะไหมคะ
บอกไม่ได้เหมือนกันเพราะยังไม่ทราบแต่ที่แน่ๆคิดว่าน่าจะมี1 คนที่พยายามหาอยู่
แต่ เฮลีฟใช่ไหม อืม
ค่ะมี1คนแน่ๆที่พยายามหาอยู่แล้วก็ไม่แน่ใจว่าหาพอเจอหรือยัง
แสดงว่ารอบนี้แบบว่าน่าจะแบบบอสถึงนะถึงขั้นแบบว่าไม่ยอมแล้วเพราะว่าปกติก็โดนมาตลอดแต่ว่าคราวเนี้ยคือแบบหนัก
อืม
อันนี้คือเอาจริงเลยใช่ไหม
มีการ
เอมคิดว่าอาจจะต้องมีบ้างค่ะด้วยความที่ช่วงนี้มันมีหลายอย่างถาโถมเข้ามาเราก็ต้องจัดการให้อยู่ในร่องอยู่ในรอยอะนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือถ้าไม่ทำบ้างอะค่ะมันจะเกิด เขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีต่อสังคมนางงามเราเองเป็นองค์กรนางงามเป็นนางงามที่ประกวดอยู่อะไรอย่างเงี้ยอ้าวเราประกวดเหรอ เราในที่นี้ไม่ใช่เอมนะคะเตือนก่อนเดี๋ยวจะบอกว่า Road to ทุกคนกำลังประกวดอยู่นะคะหนูจะบอกว่าเราก็เป็นนางงามที่มีการประกวดอยู่ไม่ว่าจะเป็นเวที
ทุกคน
Miss Universe นะคะหรืออาจจะเป็นการเตรียมงานปีหน้าของ Miss Grand Thailand เอมมีความรู้สึกว่าเราต้องเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สังคมน่าอยู่ค่ะด้วยการคอยกำจัดในส่วนที่มันไม่ควรจะอยู่ตรงนั้น
ก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าบอสโทรหาผู้ใหญ่อีกเวทีหนึ่ง
โทร เหมือนจะ
ค่ะ
เพื่อจะส่งเด็กตัวเองไปประกวดแล้วแฟนนางงามก็บอกว่าน่าจะเป็นเฌอเอมงงไหมว่าแบบตัวเองจะต้องไป
ส่งเราไปประกวด งงไหมว่าข่าว
อ
ประกวดอีก
นี้ว่าเป็น
า
แล้ว
เฌอเอมได้ยังไงอยู่
งงค่ะแต่คิดว่าอาจจะเป็นมิเชลก็ได้เออเพราะว่าอายุเกินก็ไม่ได้มีคนเดียวนะคะแล้วที่สำคัญก็คือส่วนตัวเนี่ยเอมก็โอเคแล้วกับ part ของนางงามคือมันเหมือนกับว่าเราทำมาดีที่สุดแล้วแล้วก็ถึงจุดที่เราคิดว่าเราอยากไปทำอย่างอื่นแต่ถ้าสมมุติต้องมีการถูกแต่งตั้งโดยที่เราไม่อาจหลีกเลี่ยงได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะไปปฏิบัติหน้าที่ให้เต็มที่สมกับเป็นตัวแทนประเทศไทยคนหนึ่งค่ะ
เหมือนกับการขยายอายุเหมือนกัน
พวกเขาบอกว่า
คนก็เอื้อบอกว่า
เหมือน
เพื่อเฌอเอมหรือเปล่า
ขยายให้เราอย่างนี้
ก็จริงๆแล้วอาจจะเอื้อนางงามหลายๆประเทศด้วยค่ะเพราะว่าหลายๆคนก็สวยหลังวัย30เป็นต้นไปอะนะคะแล้วก็อาจจะมีคนที่เฮ้ยอยากมาแก้มือหรืออยากมาเริ่มต้นใหม่ในวัยสัก31-35อะไรแบบนี้หนูก็เชื่อว่าจะมีตัวแม่ตัวมัมจากหลายสารทิศนะคะเข้ามาประกวดเพิ่มมากขึ้นทั้งไทยทั้งเทศเลยค่ะ
จริงๆเรื่องที่ข่าวบอกว่าบอสโทรหาผู้ใหญ่อีกฝ่ายหนึ่งเพื่อจะส่ง เราไปแทนอ่ะคุณชื่อเลยนะโอปอเพื่อที่จะไปมิสเวิลด์เนี่ยเรามองกับเรื่องนี้ยังไงบ้างที่แบบคนเข้าใจ
ค่ะ
พอ
แบบนี้ไปแล้ว
พอรู้ข่าวว่าที่แบบ เขาเล่ากันมาอย่างนี้ไหม
หนูเชื่อว่าบอสไม่น่าจะทำค่ะส่วนหนึ่งเพราะว่าเรามีความภาคภูมิใจในองค์กรกับอีกส่วนหนึ่งคือเรารู้ว่าเราอยู่ตรงไหนเราควรยื่นมือเข้าไปยุ่งในเรื่องขององค์กรคนอื่นมากแค่ไหนหรือว่าควรจะยุ่งหรือเปล่าก็อาจจะไม่ควรเลยด้วยซ้ำนะคะเขาเป็นคนที่อยู่ในสื่อมานานนะแล้วก็วางตัวได้ดีค่ะเอมเลยคิดว่าน่าจะเป็นข่าวที่ไม่เป็นความจริง
อืม
แบบ คิดว่าบอสแบบว่าโกรธไหมกับเรื่องข่าวที่ออกมา
ถ้าเป็นหนูหนูก็ต้องมีอารมณ์บ้างนะคะเพราะว่ามันเป็นการพูดที่ค่อนข้างแรงแล้วก็เป็นการ discredit รวมถึงเป็นการบอกด้วยว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเหมือนทำด้วยความอิจฉาริษยา
เหมือนตอนเนี้ยคนมองว่า MGI เป็นเวทีแบบว่าขายของไปแล้วบอสก็เลยตั้งใจที่จะอันนี้หลายคนคิดนะว่าตั้งใจที่จะส่งเฌอเอมเนี่ยไปประดับบารมีเวทีเพื่อให้แบบภาพลักษณ์ดูดีขึ้นแบบว่าสวยพร้อมใช้
หนูคิดว่าคนที่ดูแลภาพลักษณ์ Miss Grand Thailand ได้มีไม่กี่คนค่ะก็มีบอสนะคะแล้วก็ตัวแทนคนปัจจุบันของเราก็คือโค้ชเบลสรารัตน์เกิดพิพัฒน์คือการส่งเอมไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ให้ภาพลักษณ์อะไรที่เพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะว่าเราจะไปในฐานะของมิสอื่น แต่ว่าที่แน่ๆก็คือเราก็ยังสะท้อนกลับมาที่องค์กรค่ะไม่ว่าเราจะไปไหนว่าองค์กรนี้เป็นที่บ่มเพาะนางงามที่มีคุณภาพแต่ยังไงกับเวที Miss World เอมคิดว่าเป็นข่าวที่ไม่เป็นความจริงแน่นอนค่ะ
จริงๆกับเวทีนั้นแบบ ถ้าบอสจะเป็นถ้าบอสจะต้องส่งเราไปจริงๆเราพอไหม
ก็นึกภาพไม่ออกนะคะเพราะส่วนตัวรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่ค่อยเหมาะกับ World สักเท่าไรแล้วก็ไม่เคยคิดว่าอยากประกวด World เนื่องจากว่าเขามี category ที่ค่อนข้างชัดในแบบของเขาหลายคนอาจจะบอกว่าเอมเนี่ยไม่ได้เหมาะกับ Grand แต่เอมว่าเอมก็มีความก๋ากั่นอยู่พอสมควรถ้าเป็นที่อื่นก็อาจจะเหมาะกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมุติเขาส่งไปจริงเราก็คงต้องมีความพร้อมค่ะเพราะว่าตั้งแต่เรามาประกวดนะคะแล้วเราได้ตำแหน่งเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราต้องการมาทำอะไรแล้วต้องทำอย่างไรถึงจะตอบแทนองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็รับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองค่ะ
กับมิสยูนิเวิร์สเหมือนกันบอสก็อยากให้เรา
เหมือน
กลับมาลงมิสยูนิเวิร์ส
กลับมาลงอ่ะใจอ่อนยังเฌอเอม
ก็ ไม่น่าจะมีแล้วค่ะคือคิดว่าโอกาสที่จะกลับมาลงมันยากแบบว่ายากมากๆเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าตอนนี้กำลังตื๊ออยากจะเป็นผู้จัดการกอง Miss Universe คนใหม่อยู่คือเอมชอบทำงานหลังบ้านค่ะแล้วเอมก็คิดว่าเอมทำได้ดีอะไรอย่างงี้แต่ก็ยังไม่อยากพูดถึงอนาคตมากค่ะเพราะว่าอาจจะมีเหตุจำเป็นก็ได้หรือว่าอาจจะมีเหตุให้เปลี่ยนใจอะไรอย่างเงี้ยแต่เอมคิดว่า 99% เนี่ยคือการไม่ลงนะคะ
ไม่ถือว่าแขวนใช่ไหมไม่ถือว่าประกาศแขวนแล้ว
ในปีนี้
จริงๆเอมคิดว่าถือว่าประกาศแขวนเลยค่ะแต่ว่า ถ้าวันหนึ่งเราแขวน 100% แล้วก็กลับมาเนี่ยมันก็อาจจะกลืนน้ำลายดังไปหน่อยนะคะก็เลยแขวนสัก
อ่า
99 ก็แล้วกัน <chuckles>
แต่ปีหน้าว่ากันใหม่
คงไม่ปีหน้าเหมือนกันค่ะอำลาตำแหน่งก่อนคือสำหรับหนูอะค่ะ part นางงามหนูทำได้ดีมากแล้วแล้วหนูภูมิใจในตัวเองอะค่ะมันก็ถึงเวลาที่เราอยากจะออกไปเติบโตในด้านอื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พูดตรงๆคือไม่มีตังค์ค่ะ ไม่มีตังค์ในการประกวดค่ะ
ถ้าบอสจะ ถ้าบอสจะ support เราเราจะประกวดไหมอะ
ก็ต้องตอบว่าไม่อะนะคะเพราะว่ามันก็จะไม่แฟร์กับผู้เข้าประกวดคนอื่นค่ะ
สนับสนุนโดยสีพึ่งเมตตา สมปรารถนาพันล้าน รุ่น 888 กูให้มึงรวยเศรษฐีพันล้าน โดยมาดามแบมแบมกัลยากร